เขาจะขึ้นไปชั้นห้า เข้ามาลิฟต์เปิดชั้นห้าให้เขาเลย เนี่ยเขาต้องออกแล้วเออ โอเค bye bye
那是手机，
อาโซจี
哎，这么高的。
อ่าวันนี้เราจะมาเช้านี้นะฮะเราจะมาเที่ยวบ้านดินนะครับ อ่าเขาก็แนะนำเราว่า หกสิบห้า ถึงเป็นคนไทยก็ได้โชว์พาสปอร์ตแล้วเขาจะให้เข้า ฟรี ไม่ต้องเสียเงินนี่ให้ตังค์เขาทิปเขาเขาก็ไม่เอาเขาบอกไม่ต้องเขาเป็นจิตอาสา จิตอาสาอาสาเป็นนักเรียน
上村的那个商
เออข้างในก็มี ข้างในก็มี เอาพาสปอร์ตให้เขา เราเข้าฟรีนะเพราะว่าเป็นพาสปอร์ตเก่า
然后那个洗手间在哪里？你好，洗手间在哪个地方？
อ่าซ้ายมือเลยไป เนี่ยดอกบัวเขาใหญ่มากฮะดอกบัวของเขาที่นี่ใหญ่มากเลย เนี่ยทุ่งดอกดอกบัว ดอกบัวจังเยอะจัง มีนาด้วยน่าจะเป็นนาข้าว
叔叔，那个是什么？
啊，วิดีโอ
啊？
วิดีโออ่ะ
拍视频的是吧？
是的。
这么先进，我都不会用。
อ่านี่เป็นภัตตาคารของเขานะฮะ
里面还住着人。等会，等会我们也要进去参观。这一座土楼是在一八六四年太平天国那些残兵败将给烧毁的，直到第三年才重新修建。来，你们先不往那边去，等会我们会到那边去拍照。啊，先这边走，中间的泥土跟旁边是不是不一样？
อ่ามามาเร็วๆ เสียเวลา ตามไกด์มาเขาจะอธิบายให้ฟัง
这边来，我们先不到那边去。
นี่ ไกเสียวจะมีไกมีไกตาโหหนังเทียหัวหัวกุ้ยโหล บ้านดิน
贵楼，贵就是
แพงแพง
贵啊贵，贵，对，富贵啊贵啊，所以那个我啊，会记这个台湾就是花，哎，花开，
อ่า บ้านดิน อ่าหัวหัวให้รักกันรักกันรักกัน
哎，家庭爱花开，花咱家庭爱富贵。
อ่าผู้คุยอ่าไปเลยเลย ที่หัวมีเดี๋ยว
你敢买啊？就到其中，我说看，差不多三百外米。
สามร้อยกว่าปีแล้วนะเว้ยอพาร์ตเมนต์หลังนี้
嗯，我这个
สองร้อยกว่าเกือบสามร้อยปี
开在两三。
นี่นะมันโดนไฟไหม้ไปสมัยก่อนแล้วมันก็เลย
但是呢，方式不一样。
แต่ยังยังใช้ได้อยู่เขาพิสูจน์แล้วยังอยู่ได้ ครับบ้านเลขที่แปดสิบแปดด้วยนะ
华贵楼，
หัวกุยเรา หัวกุยเราหัวกุยเรา
我在门口，在门口，在门口。嗯。
ฝูเจี้ยนถู่โหลวเป็นสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นที่มีลักษณะเฉพาะตั้งอยู่ในเขตภูเขามณฑลเฟียนทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน เป็นกลุ่มของอาคารรูปทรงวงแหวนและทรงเหลี่ยมของชาวจีนฮกเกี้ยน ชาวจีนแคะสร้างจากดินผสมกับวัสดุธรรมชาติอื่นๆ อย่างไม้หินและไม้ไผ่ มีความสูงประมาณตึก ห้าถึงหก ชั้นเลยทีเดียว เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมโบราณของชาวบ้านในมณฑลฟูเจี้ยน โดยบางหลังอาจมีอายุเก่าแก่หลายร้อยปี ปัจจุบันมีอยู่ สี่สิบหก หลังที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกสมัยสามัญครั้งที่ สามสิบสอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่นครเกแบก ประเทศแคนาดาทูโล แต่ละหลังสามารถใช้เป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านได้ถึง แปดร้อย ชีวิตโครงสร้างของบ้านดินนี้ถูกออกแบบภายใต้แนวคิดปิดด้านนอกเปิดด้านในของจีนภายในถูกแบ่งเป็นห้องย่อยๆขนาดเท่าๆกัน โดยจะมีประตูใหญ่สำหรับเข้าออกเพียงทางเดียวต่อทูโหลหนึ่งหลังเหนือประตูจะมีการติดตั้งรางน้ำสำหรับลำเลียงน้ำจากชั้นสองผ่านถังเก็บน้ำและรางไม้ไผ่ใช้เวลาเกิดเพลิงไม่สำหรับลานโล่งๆตรงกลางก็จะเป็นเหมือนลานกว้างสำหรับคนในชุมชนนั่นเองด้วยความที่วัตถุดิบหลักเป็นดินทำให้ตัวอาคารมีความแข็งแรงคงทนทั้งจากภัยธรรมชาติไปจนถึงการโจมตี จากโจรผู้ร้ายและยังช่วยรักษาอุณหภูมิให้อบอุ่นในฤดูหนาวและเย็นสบายในหน้าร้อนอีกด้วย ปัจจุบันถู่โหลวหลายๆหลังยังคงมีผู้คนอาศัยอยู่เช่นเดิมเว้นแต่บางหลังจะมีการปรับปรุงให้ชั้นล่างเป็นร้านค้าหรือร้านน้ำชาเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนับเป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ในแดนมังกรที่น่าไปเยือนสักครั้งในชีวิต
มีถ้วยเลย จริงๆบอกว่าไม่ต้องรอเขาหรอก ไปเดินไป อาพี่เถอะ
你说么就去工作就是，呃，哎，咱遐经验是老路那物件吼，我我较少老的，我继续了倒间，落厕所，就拢倒老的老。这个么就叫做死菜的汤，因为当你呢死个圆个一个当口。
哦。
啊，你应该是大小镜头应该是差不多该一个有大街个组合就对。
哦。
到时咱看到，呃，咱看到下挂下挂，咱来机场么来来来较好相。
โอเค
ไป
ที่ครับ
有了无？
โอ้
ยไม่สักครึ่งหรอ
เราเดินไปเรื่อยๆแล้วค่อยขึ้นทีละชั้นไหมหรือจะหรือจะไม่ไม่กินถ้าไม่กลัวซ้อปุ้ยเขาไม่ไหว ได้ใช่ไหมได้เราก็เดินไป
เราก็เดินไป
เดินไปแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นไป อ่านี่ชั้นสองนะฮะ ชั้นสองมองลงไปจะมีบ่อน้ำ
อีเดี๋ยวนี้จากแต่เมื่อไหร่
อ่าฮะดู เขาถึงมาเก็บตังค์เราไง
แล้วแล้วเป็นชุมชนคน
ชุมชนคนแค่คนแค่
อ๋อ
แล้วอะไรที่
เป็นที่ดินของรัฐหรือว่าของเขาเลย
ไม่ของของหมู่บ้านที่ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเขาจะดูว่าห้องไหนเราสามารถเข้าไปดูได้ ขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยตรงนี้ไม่มี
มังมังแปะมังมังแปะ มังมังแปะหรือมังมังแปะ มังสีมังมังแปะเหรอ มังมังแปะแปลว่าค่อยๆขึ้นแต่กูบอกว่าไม่ใช่ค่อยๆคานเหรอบอกไม่ใช่ เราเดินอย่างนี้นะเฮียซ้อนแล้วไปขึ้นบันไดฝั่งนู้นเออมันจะได้ทั่วๆ เราจะได้ทุกมุม อาหัว อาหัว อาขี้อะไรจับโคอ่ะหรือต้องไปเสียตังค์ให้คนนั้น สิบเหรียญแล้วก็ว่าให้ขึ้น ถ้าขี้เกียจขึ้นก็ประหยัดสิบเหรียญไม่เจ็บเข่า เดินไปไหนล่ะอาหัว เขาเดินไปไหนแล้วตะกี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้ อาหัว โบกมือหน่อย เรียกเขาเดินมาโบกมือดิอ่านเมียผมไปไหนอ่ะ เสียคนละสิบเหรียญ มึงบอกเขาเดี๋ยวว่ามึงหกสิบห้าแล้วอ่ะ ต้องเสียครึ่งราคาเปล่าคนละห้าเหรียญ แต่กี้นี่ลืมลืมถามมัน เออให้เขาไป
ได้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 
เขากำลังจะขึ้นในข้างบนไอ้หัวไอ้หัว ไอ้หัวสิบเหรียญสิบเหรียญ รอหัวรอรอเมียผมก่อนไอ้ เอาเมียกูไม่จ่ายตังค์เขาเลยเอเขา
ถ้าคนมันไม่มีคนแก่คนนี้มันมอง มองไม่เห็น ไม่เป็นไร
ให้เขาก็เหมือนทำบุญ
นี่นี่ก็ เขาคนถ่ายรูปเขาขึ้นไปไหน
ไปไปเราเดินไป
ไป
เขาอยู่ข้างล่างข้างล่างไป
นี่เขายังยืนยืนอยู่นี่อยู่
ไอ้บอกมือหน่อยโสวานอย่ามัวแต่เล่นเน็ต เมียกูหันหน้าไปทาง
ถ่ายรูปกลับเหรอ เดี๋ยว
เฮ้ย
ดูอยู่ดูอยู่
หน่อยบอกมือหน่อย
บอกอยู่บอกอยู่
这个是明信片，这个是我家，你也可以进去看看。
อ๋อนี่นี่你的家
对，
โอ้
外景去拍一张。
อ่า快一张
外景，
快快景อ่ารีบรีบเข้าไปจะได้ไม่มีคนเขาบอก เขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีคนรีบเข้าไป
ไปเข้าไป
อ่า
对，这边拍出去很好看。
อ่านี่นี่ออกหน้าต่าง นี่ออกหน้าต่างเรา นี่ครับตอนนี้เรา เรามามาดูหน้าต่างนะฮะ นี่ฮะเรามองหน้าต่างนะครับ อ่า แล้วก็
แล้วก็
อ่าเนี่ยมัน
อ๋อ
มันแดง เฮียเฮียเข้าไปเข้าไปใกล้ใกล้ใกล้
พอแล้ว ต้องถือสองมือ
ระวังหลังคาระวังหลังคาเฮียต้องจับจับ
แค่นี้ก็เห็นแล้ว
แล้วก็โบน
โอเค ได้เปลี่ยน ได้เปลี่ยน
เดี๋ยวให้ตัดเขาหน่อย
เขาไม่เอาเมื่อกี้ผมให้
เขาไม่เอา อันนี้หน้าต่างอีกหลังหนึ่งให้อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้อีกบานหนึ่งนะ
就就一罐就可以了，就这个就是嗯，庙，
ช่วยเขาซื้อหน่อยมันไม่มี
那就这样，
โอเคโอเค
就这样子，
ให้ตังค์เขาก็ไม่เอา เขาบอกว่ามีกัวตี ไก่เกี๊ยวย้อนไอ้ไอ้
叫做百百庙，
ไปเที่ยง
嗯。
โอเคโอเค
古时候考中了进士，
พอมึง
是啊，我好厉害
นี่คำว่าจิ้งสือแปลว่ามีตำแหน่งหน้า
啊，
เป็นข้าราชการ
就是好，
อ่าเหาะตัว
好厉害呀，读书好强，
อ๋อ
哎，
จองวนอ่ะ
呃，状元做一个，
จจจองวน
伊状元输一个尔，
จองวนซูอีหรืออี
呃，伊输状元，
จองวน อ๋อซูจองวนเนี่ย
但是也是好厉害哦，
พ่อเรียนอะไร
嗯，
นี่มีบอกว่าข้างนอก
哎，两位啊。
อ่ะไปไป อีกออกหัวเข้าอยู่
哎，好，好，行，谢谢，谢谢。一点两朋友。
เฮ้ยเป็ดมันก็นุ่มดีนะ
นุ่ม
มันแคลเซียมทั้งนั้นอ่ะไม่ได้ก็อยากกินตัวมันใช่มะมะเขือม่วงเหรอผักน่าโคตรเค็ม